เขาไม่ชอบทราย
สิบ อันดับ ตำแหน่งสร้างบ้านในแผนที่สุดแสนร้อนระอุ Scorched Earth เป็นแผนที่ที่เพิ่มสิ่งมีชีวิตตัวใหม่มากมาย เป็นแผนที่ที่ไม่มีทะเล มีแต่ทะเลทราย และอากาศค่อนข้างร้อน น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากในแผนที่นี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำจุดสร้างบ้านที่มีน้ำเป็นหลักนะครับ จะมีจุดไหนบ้าง ติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Evolved Scorched Earth ตำแหน่งที่ สิบ Arena Latitude แปดสิบเอ็ดจุดหก Longitude สิบสี่จุดเจ็ด เป็นพื้นที่เปิดโล่ง เหมาะเป็นตัวเลือกแรกของใครหลายๆคน ที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลทราย และหมู่บ้านที่จมอยู่ในทรายมากี่หลายปีแล้วก็ไม่รู้ เป็นแหล่งที่มีทรัพยากรพอสมควร แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับถิ่นอาศัยของพวกไวเวิร์นทั้งสามธาตุอีกด้วยเช่นกัน แต่ข้อเสียของจุดนี้ก็คือ การจะหาแหล่งน้ำมันค่อนข้างยาก มีเพียงแค่เกลือเท่านั้นที่อยู่บริเวณใกล้ๆ เอาไว้ใช้สำหรับการทำให้เนื้อเน่าช้าลงแค่นั้นเอง ตำแหน่งที่ เก้า Mountain Land Bridge Latitude สี่สิบห้าจุดแปด Longitude ยี่สิบสองจุดแปด เป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะเคยสร้างและหลายๆคนชอบ สะพานหินที่เชื่อมระหว่างภูเขาเต็มไปด้วยแร่ธาตุและทรัพยากรที่ช่วยให้คุณผู้ชมสร้างฐานแถมวิวดีๆ แต่ถ้าไม่ชอบตรงบริเวณนี้ ไกลๆก็มีเขาสามยอด แต่ก็จะไม่ปลอดภัยนะ เพราะว่าใกล้กับพื้นดินทั่วไปที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เป็นพื้นที่เหมาะสำหรับ พี วี อี มากกว่า พี วี พี แต่บนสะพานก็ไม่ปลอดภัยเสมอไปนะ เพราะเป็นจุด spawn ของพวก Rock Elemental แต่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เอาไว้สำหรับฟักไข่พวกไวเวิร์นได้เช่นกัน เพราะว่ารังของพวกมันอยู่ในบริเวณนั้น ตำแหน่งที่ แปด Rune Trench Entrance Latitude หกสิบสามจุดหนึ่ง Longitude สี่สิบเจ็ดจุดแปด เป็นพื้นที่ที่บดบังความอันตรายไว้ ภายใต้พื้นที่นี้เป็น dungeon ที่อยู่ของ Artifact of the gatekeeper คุณผู้ชมสามารถสร้างฐานได้หลากหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือใต้ถ้ำได้เช่นกัน และสลับทรัพยากรที่มีมากมายในบริเวณใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก obsidian ไข่มุก และก็ซัลเฟอร์ แต่ถ้าถามถึงเรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับ ถ้าสร้างด้านบนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสัตว์ตัวไหนขึ้นไปนะ ส่วนถ้าสร้างบริเวณในถ้ำเนี่ยก็จะไม่มีสัตว์ตัวไหนเข้ามาได้เหมือนกัน และภายในถ้ำเนี่ยให้ความรู้สึกเย็นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแดดไม่ค่อยจะส่องถึงนะ ถึงจะเป็นแค่เกมแต่ก็มีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆผุดขึ้นมา ตำแหน่งที่ เจ็ด Southern East Canyon Latitude เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ Longitude หกสิบแปดจุดห้า ถ้าอาศัยอยู่ในจุดนี้คุณผู้ชมจะมีน้ำให้ดื่มตลอดเวลา เพราะมีแอ่งน้ำเล็กๆแล้วก็ต้นแคคตัสมากมาย และเป็นที่อยู่ของเหล่าไดโนเสาร์มากมายเช่น เจอร์เบล เล็กซ์ และไดโอดอน เป็นต้น เป็นพื้นที่ราบเรียบสร้างบ้านได้อย่างง่ายดาย แถมใกล้ๆกันนั้นก็มีหมู่บ้านที่จมอยู่ในทรายอีกพื้นที่หนึ่ง แต่เป็นเพียงแค่ของบังหน้าเท่านั้น เพราะว่าข้างใต้บริเวณนี้มี dungeon ซ่อนอยู่เช่นกัน เป็นที่อยู่ของ Artifact of Destroyer ที่รอให้เราไปผจญภัยอยู่นั่นเอง ข้อดีของแผนที่นี้ก็คือมี Artifact ทั้งหมดแค่ สาม ที่เท่านั้นนะ การลง dungeon เนี่ยก็จะไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ เป็นอีกหนึ่งแผนที่ที่ dungeon เนี่ยค่อนข้างง่ายเลย ไม่งงไม่ซับซ้อน ตำแหน่งที่ หก Stone Plateau Latitude ห้าสิบเก้าจุดหก Longitude สามสิบแปดจุดศูนย์ ตำแหน่งนี้มีตัวเลือกมากมายให้ผู้ชมสร้าง คุณผู้ชมสามารถใช้พื้นผิวเรียบที่ราบสูง หรือจะสร้างไว้ข้างใต้ก็ได้ สำหรับน้ำก็มีบ่อเล็กๆให้เราดื่มกินได้ตลอดเวลาเมื่อกระหาย และทรัพยากรที่เป็นประโยชน์มากมายในแถบนี้ แต่ก็ให้ระวังด้วยนะ เพราะเราสามารถเจอ raptor กับ terror bird ได้ทั่วไป แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากนัก ชิลๆอยู่แล้ว ส่วนเรื่องทรัพยากรไม่ต้องเป็นห่วง ใกล้กับเขตภูเขาอยู่แล้ว ย่อมมีเหล็ก คริสตัล และอื่นๆอีกมากมายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ขาดแคลนแน่นอน แต่ขาดคนรู้ใจ ตำแหน่งที่ ห้า Rock Jetty Latitude สี่สิบเจ็ดจุดหก Longitude ห้าสิบสามจุดเจ็ด น่าจะเป็นจุดที่สามารถเจอน้ำเยอะที่สุดแล้วนะ ถ้าไม่นับที่อยู่กับเสา Obelisk หรือว่าเสาบอสนะครับ เป็นพื้นที่เอาไว้สร้างฐานได้หมดไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือว่า พี วี อี มีทรัพยากรอันมีค่ามากมายที่คุณผู้ชมสามารถเลือกฟาร์มได้อย่างอิสระ เช่น เหล็ก ไข่มุก และก็เกลือ ส่วน obsidian กับคริสตัลจะไม่ค่อยมีในจุดนี้ แต่ถ้าเป็นไข่มุกเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษเลย แต่ระหว่างที่ฟาร์มอยู่ก็ระวังคาโปซูคัสคาบไปแดกด้วยละกันนะครับ ระวังมันจะมาโดยไม่รู้ตัว ตำแหน่งที่ สี่ Mountain Alcove Latitude หกสิบเจ็ดจุดเก้า Longitude สี่สิบสองจุดห้า เป็นจุดที่ใกล้กับเสาบอสสีแดงเป็นอย่างมาก จึงมีตัวเลือกสองพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นจุด Alcove หรือจะเป็นจุดเสาแดงก็ได้เช่นกัน ถ้าไม่ชอบพื้นที่กว้างมากก็แนะนำเป็น Alcove แต่ถ้าต้องการอากาศถ่ายเทแนะนำเป็นเสาแดงเลย แต่สิ่งที่ดีสุดๆและหายากก็คือในบริเวณนี้มีแต่สัตว์ที่เป็นมิตรนะครับ ที่คุณผู้ชมไม่ต้องระแวงอะไรเลยนะ ไม่รวมในน้ำนะ เพราะถ้าคุณผู้ชมนึกถึงแอ่งน้ำเมื่อไหร่ ให้คุณผู้ชมนึกถึงหน้าไอ้คาโปซูคัสไปด้วยเลย มันจะแดกคุณผู้ชมอย่างเดียวเลย เชี่ย ตำแหน่งที่ สาม Blue Obilisk Latitude สิบเจ็ดจุดสาม Longitude สามสิบสามจุดแปด เสาฟ้าที่มาพร้อมกับทรัพยากรต่างๆ ที่หายากและมีคุณค่า เช่น เหล็ก คริสตัล และ obsidian และยังมีบ่อน้ำที่ช่วยให้คุณผู้ชมไม่กระหาย คุณผู้ชมสามารถสร้างฐานได้หลายแห่งรอบๆบริเวณนี้ เนื่องจากมีพื้นที่ดินที่กว้างขวางและรองรับ และตรงกันข้ามกับเสาแดงเลย เพราะเป็นจุดที่เต็มไปด้วยสัตว์สุดแสน aggressive ไม่แน่จริงนี่อยู่ไม่ได้ และเป็นอีกหนึ่งจุดที่ใกล้กับรังของไวเวิร์นด้วยเช่นกัน ตำแหน่งที่ สอง Waterfall Latitude สามสิบห้าจุดแปด Longitude สี่สิบเก้าจุดสอง น้ำตกเป็นสถานที่ที่สดชื่น ถึงจะเป็นแค่เกมก็เถอะ ก็อาจจะมีความรู้สึกนิดๆ หรือไม่รู้สึกเลยสำหรับบางคน แต่ถ้าใครเป็นสายน้ำตกถูกใจใช่เลย และมีจุดที่ดีหลายแห่งในการกำหนดตำแหน่งสร้างฐานที่มั่นคงของคุณผู้ชมได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่น้ำตกตกลงมา หรือบริเวณด้านบนของน้ำตกก็ได้เช่นกัน น้ำไม่ต้องพูดถึงเลย มีอยู่แล้วแน่นอน ส่วนทรัพยากรก็มีพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก คริสตัล obsidian ไข่มุก ซัลเฟอร์ ที่อยู่ใกล้ๆกับจุดน้ำตกนั่นเอง และขาดไม่ได้เลยก็คือคาโปซูคัส ไม่รู้ว่าเป็นแผนที่ของมันหรือเปล่า ผมว่าเปลี่ยนชื่อแผนที่เลยก็ดีนะ จาก Scorched Earth เป็นคาโปซูคัส Earth จะเป็นลม ตำแหน่งสุดท้าย Cliffside Rune Stair Latitude ยี่สิบแปดจุดสาม Longitude สี่สิบเก้าจุดแปด เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ โดยจุดสังเกตของที่นี่ก็คือ จะมีซากบันไดที่ใครมาสร้างไว้ก็ไม่รู้ ซึ่งจุดประสงค์ของการสร้างคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็เป็นที่ที่ดีเพราะสูงจากพื้นดินปกติอย่างมาก ทำให้ปลอดภัยจากเหล่า Predator ร้ายๆเหล่านั้นได้นั่นเอง และคุณผู้ชมสามารถสร้างฐานขนาดใหญ่แบบเบิ่มๆได้ที่ด้านบน เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่กว้างขวางหลังจากการตัดไม้หรือขุดหินจนเกลี้ยง แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบน้ำตกบริเวณด้านล่างก็มีน้ำตกเช่นกัน เป็นน้ำตกที่ผมชอบที่สุดเลยในแผนที่นี้ ดูสิครับ การไหลของน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่สบายตาสุดๆไปเลย เป็นบรรยากาศที่ดี โดยช่วงนี้ประเทศไทยก็เข้าหน้าร้อนอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมระวังอย่าไปตากแดดมากนะ เดี๋ยวจะเป็นฮีทสโตรกกันนะครับ ดื่มน้ำไม่เยอะนะ จะได้ไม่ขาดน้ำ ดูแลสุขภาพและร่างกายของตัวเองกันด้วยนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ และคุณผู้ชมล่ะครับ มีจุดไหนอีกบ้างที่ผมไม่ได้เอ่ยไปในคลิปนี้ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะ เพราะว่านอกจากบริเวณนี้ผมก็ไม่เคยไปสร้างที่ไหนอีกเลย หรืออาจจะมีบางคนบ้าๆหน่อยก็อาจจะไปสร้างที่รังของไวเวิร์นะ มันจะมีสะพานอยู่แถวนั้น ก็อยากรู้ว่ามีใครเคยไปสร้างหรือเปล่า ฝากบอกผมเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย สำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ เจอกันครับ
チリバンバナンタチリバンバンブルンブルンブルン花びらも舞う。